เนื่องจากคนพูดถึงนิสิตวิบวับเซรั่มหิมาลายันเยอะมากๆเยอะมากจนทนไม่ไหวอะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าเซรั่มตัวนี้นะช่วยบำรุงผิวหน้าฟื้นฟูผิวหน้าให้แข็งแรงขึ้นลดสิวคือง่ายๆว่าโดนป้ายยามาจ้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ เราอะผิวแพ้ง่าย เพราะว่าเราอะทำงานโรงงานใช่ไหมก็จะเจอฝุ่นเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็ใช้เครื่องสำอางด้วย มันก็จะมีสารเคมีจากเครื่องสำอางด้วย เวลาที่นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีสิวผดขึ้นเห็นไหมแบบนี้ แล้วก็หน้าก็จะหมองคล้ำ ดังนั้นเนี่ยการมีเซรั่มสักตัวที่ทาก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็จะช่วยได้มากๆเลย เราก็เลยลองดูหน่อยคือที่เห็นในครั้งแรกที่ใช้ผิวหน้านุ่มขึ้นเลยอย่างเห็นได้ชัด ซึมเข้าผิวไว อันนี้ที่ชอบมากๆ เซรั่มที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ทาก่อนนอนก็ได้ หรือตอนเช้าก่อนแต่งหน้าก็ได้ นิสิตวิบวับเซรั่มหิมาลายันค่ะ